ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้ผมก็อยู่ในแกเล็กซี่แล้วนะครับ ก็ มาวัดดวงสถานที่แห่งนี้เป็นที่อโคจรนะครับ ก็ไม่ต้องตามมาเพียงแต่ ตาดูหูฟัง ฟังไว้หูออกข้างหูครับแล้วก็ไม่ต้องตามเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่โคจร ไม่ควรที่ ทุกคนที่จะเข้ามาสำหรับผมว่าติดไหมผมก็ว่าผมไม่ติดครับเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็มีงบเที่ยวในเชิงทางนี้ประมาณเดือนละหมื่นอยู่แล้วแต่เนื่องจากติดสถานการณ์โควิด ก็หยุดไปนานนี้เป็นครั้งแรก ที่กลับเข้ามาสถานที่อโคจร หรือสถานที่รวมตัวของคนบาปครับคนมีบุญเขาไม่มาหรอก ผมถือเงินมาหมื่นหนึ่งครับ เนี่ย เงินหมื่นหนึ่งแลกชิปโป เขาก็ให้บัตรอาหารมานี่ครับ ในนี้จะมีเงินอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นบัตรอาหาร ก็คือตอนนี้ จะว่ากินฟรี ก็ใช่หรือผมจะกิน ขนมหวานถ้วยนี้ในราคาหนึ่งหมื่น ติดตามดูในช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันนะครับ ก็คือหมื่นหนึ่งถ้าเราทำไม่ได้ก็คือจะหยุดเลยถ้าทำได้ก็จะมีการต่อ ถ้าผิด หรือเอาไม่ได้ ก็จะหยุดไปเลยหนึ่งเดือนครับ จะไม่กลับมาสถานที่แห่งนี้ เพราะว่า อันนี้มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของชีวิตแต่ก็เหมือนกับว่า ก็อยากอยู่หน่อยๆก็ประมาณนั้น เดี๋ยวผมกินข้าวมาแล้วผมก็เลยจะไม่กินข้าวผมสั่งขนมหวานมาถ้วยหนึ่งครับ ก็เลย จะจะกิน ก่อนก่อนเข้าเข้าไปนั่ง ถ้าเมื่อนี้นี้ โชคดีฟุก หรือดวงดีก็แล้วแต่จะเลือกผมก็ได้อยู่ต่อครับ ถ้าไม่ดีผมก็คงจะได้กลับ ประมาณนั้นไม่มีต่อไม่มีเอาเพิ่ม สำหรับใครที่อยากรู้ว่าผมจะเอาชนะแมตช์นี้ได้หรือไม่ก็กดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทย Travel Thailand ครับหรือชื่อเก่าท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันกดกระดิ่งตัวบน เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาลงให้ชมอีกว่าผมจะเอาชนะมันได้หรือไม่ ก็ดูแล้วก็ สำหรับคนที่ไม่เคยมาก็แค่ดูเป็นความรู้นะครับไม่ต้องตามมา ขอบคุณที่เข้ามารับชมและขอบคุณที่กดติดตามครับ